สวัสดีค่ะ ชื่อผลงานของพวกเรามีชื่อว่าการ์ดเกม The Exercise ค่ะ ที่มาและแนวคิดของโครงงานเรานะคะ มาจากในปัจจุบันเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของทั้งเด็กและผู้ปกครอง ทั้งในด้านการสื่อสารและการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว แต่สิ่งเหล่านี้นะคะก็ก่อให้เกิดอันตรายได้เช่นกัน ถ้าหากว่าผู้ปกครองนั้นปล่อยให้เด็กนั้นเล่นสมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตเป็นเวลานานจนเกินไป จะส่งผลเสียทางด้านสุขภาพและสุขภาพจิตได้ค่ะ
ธรรมชาติของเด็กนะคะ เป็นวัยที่อยู่ไม่นิ่ง ชอบเคลื่อนไหวตลอดเวลา มีความอยากรู้อยากเห็นเพื่อให้เกิดการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การที่ผู้ปกครองให้เด็กอยู่แต่หน้าจอโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานทำให้เด็กไม่มีการเคลื่อนไหวจะส่งผลเสียต่อทางร่างกายและการเรียนรู้ของเด็กค่ะ เด็กนะคะเมื่ออยู่แต่หน้าจอโทรศัพท์มือถือ ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวจะทำให้เกิดโรคตามมาได้ เช่น โรคอ้วนค่ะ อีกทั้งการจดจ่ออยู่แต่หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ จะส่งผลเสียต่อสายตาของเด็กค่ะ สายตาของเด็กจะพร่ามัว หรือส่งผลเสียในระยะยาวได้ค่ะ เด็กนะคะเมื่ออยู่แต่หน้าจอโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานาน อาจจะเกิดโรคภาวะเครียดตามมาได้ค่ะ
รูปแบบของการ์ดนะคะ ด้านหน้าจะมีชื่อท่าพร้อมคำอธิบาย และมีรูปภาพประกอบท่าทางค่ะ มุมขวาบนของการ์ดจะมีตัวเลขระบุจำนวนครั้งที่ต้องทำในแต่ละครั้ง โดยการ์ดในหนึ่งชุดจะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ใบค่ะ ยี่สิบ ใบแรกจะเป็นการ์ดปกติ ส่วน แปด ใบสุดท้ายจะเป็นการ์ดพิเศษค่ะ
วิธีการเล่นคือให้ผู้เล่นทุกคนเปลี่ยนกันทอยลูกเต๋า หลังจากนั้นให้ผู้เล่นที่ได้จำนวนเลขที่น้อยที่สุดเป็นคนเปิดการ์ด แต่ถ้าหากว่ามีผู้เล่นที่ได้จำนวนเลขเท่ากัน ให้ผู้เล่นที่ได้จำนวนเลขเท่ากันทอยลูกเต๋าอีกครั้ง เพื่อเป็นการตัดสิน
และให้ผู้เล่นคนนั้นขยับท่าทางและจำนวนครั้งตามที่ระบุไว้ในการ์ดที่จับได้ เมื่อผู้เล่นปฏิบัติครบตามที่ระบุไว้ ก็ให้ทอยลูกเต๋าและหาผู้เล่นคนถัดไปค่ะ
ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะก็คือ หนึ่ง เรียนรู้การคิดเชิงออกแบบ และการคิดวิเคราะห์จากการลงสำรวจพื้นที่ รวมไปถึงการสำรวจปัญหาที่พบเจอในชุมชน และ สอง การคิดเชิงสร้างสรรค์ในการออกแบบและพัฒนานวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาในชุมชน สาม การให้เด็กได้ออกกำลังกายและสร้างสายสัมพันธ์อันดีในครอบครัว